ข่าวด่วนครับทุกคน ไม่น่าเชื่อครับบอสโจยมนินทร์จะพูดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กลางงานพิธีบวงสรวงเมื่อวานนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนคำหนึ่งที่บอสโจได้พูดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็คือ หัวใจของพ่อ และพูดย้ำๆหลายครั้งด้วยนะครับ เรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยฟินไปตามๆกันนะครับ ทุกคนได้ฟังคำพูดของบอสโจยมนินทร์แล้ว รู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ฟังบอสโจเนี่ยลูบหัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ แล้วก็พูดคำว่าหัวใจของพ่อ หัวใจของพ่อ หัวใจของพ่อ อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะลูกมีแต่ดังๆ ปังๆ ยิ่งขึ้นไป นี่คือคำพูดที่บอสโจยมนินทร์ครับได้พูดกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อย่างที่บอกครับทุกคนหลายคนก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งครับแล้วก็ยกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นลูกบุญธรรมนะครับและสิ่งที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้เห็นเมื่อวานนี้นั่นก็คือความรักของพ่อที่มีต่อลูกครับเรียกได้ว่าบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนก็ให้ความสำคัญกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดโชว์หรือว่าอะไรต่างๆบอสโจคือเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งครับทุกคนคำว่าลูกบุญธรรมเนี่ยอุ้มอิ้มมองว่าไม่จำเป็นจะต้องมาจดทะเบียนหรือว่าต้องเปลี่ยนนามสกุลอะไรต่างๆ อันนั้นไม่เกี่ยวเลยครับ ขอแค่พ่อมีความรักต่อลูก อันนี้ก็ถือว่าเป็นพ่อลูกบุญธรรมกันได้แล้วครับทุกคนไม่จำเป็นเลยกับในเรื่องราวของจะต้องมาหลายคนบอกว่าทำไมไม่จดทำไมไม่จดอันนี้ไม่เกี่ยวครับเขารักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแค่ไหน ทุกคนก็คงจะทราบจากหัวใจของทุกคนดีนะครับบอสโจยมนินทร์เนี่ยตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาทำให้รู้แล้วเนาะว่าเขาเนี่ยรักลูกสาวมากแค่ไหนนะครับป้อนงานป้อนเงินทุกสิ่งทุกอย่างให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจนน้องมีวันนี้ก็เพราะโอกาสจากบอสโจยมนินทร์จากพ่อคนนี้นั่นเองครับทุกคนเมื่อวานนี้แล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยมีความรู้สึกมากๆเลยว่าบอสโจยมนินทร์พูดคำนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหต้องกลายเป็นกระแสต้องกลายเป็นไวรัลแน่นอน แฟนๆเนี่ยก็แห่นะครับแชร์กันมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสชมนะครับและเมื่อวานนี้บอสโจก็ได้มีการพูดถึงชุดแดนเซอร์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับทุกคนหลังจากที่ครูปอเนี่ยได้มีการไปรับชุดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเองเลยครับทุกคนเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าบอสโจใส่ใจแค่ไหนครับทุกคนชุดไม่สวยบอสโจสั่งตัดใหม่หมดเวทีไม่ปังบอสโจสั่งรื้อใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทำใหม่หมดครับทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่บอสโจยมนินทร์ทำเพื่อลูกทีมในวง โดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็นโชว์ต่างๆ อะไรต่างๆครับออกเพลงให้ใหม่ก็ต้องแบบนะต้องปังจริงบอสโจถึงจะปล่อยออกมานั่นเองครับทุกคนเมื่อวานนี้รวมถึงนะครับคุณย่าสุภาพด้วยนะครับทุกคนที่ได้มีการนะครับเจิมหน้าผากให้กับหลานสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยสำหรับย่าสุภาพเมื่อวานนี้นะครับอย่างที่บอกว่าคุณย่าสุภาพเนี่ยเจิมให้น้องทั้งหมด 3 จุด ซึ่งเยอะที่สุดนะครับเยอะกว่าทุกๆคนเลยทุกคนแบบเจิมแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กจุดเดียว แต่ย่าสุภาพเจิมให้หลานสาวแบบ แบบ3จุดกันเลยทีเดียวครับทุกคนนะก็ถือว่าเสริมสิริมงคลให้กับน้องครับให้เติบโตไปกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองเหมือนที่ย่าสุภาพเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเหมือนสร้างมารอใครสักคนเหมือนสร้างมารอสาวน้อยนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองย่าสุภาพก็เคยพูดคำนี้เอาไว้นะทุกคนเราก็จะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วเนาะทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้ก็ถือได้ว่า พี่ๆในวงเนี่ยครับทุกคนก็โอ้โห ถ่ายคอนเทนต์นะครับถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนเมื่อวานนี้น้องก็เป็นที่รักของทุกคนแล้วก็เห็นบอกว่ามีเลี้ยงอาหารมีเลี้ยงลูกชิ้นอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมครับเครื่องดื่มต่างๆให้กับพี่ๆสมาชิกในวงด้วยใช่ไหมครับน้องได้มาน้องก็มอบสิ่งดีๆให้กับคนในวงอยู่เสมอนั่นเองสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือสิ่งที่ทำให้พ่อโจเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูน้องด้วยการวางตัว1ปีไม่มีด่างพร้อยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำให้พ่อโจนะครับหลงรักลูกสาวคนนี้มากๆเชื่อมอิ่มข่าวกระแสพ่อโจรักลูกสาวคนนี้มากจริงๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนต้องบอกเลยนะครับว่าเอาเรื่องราวของพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งมาฝากนะครับพ่อโจก็ได้พูดถึงน้องดีมากๆเลยเมื่อคืนนี้ก็เมื่อวานนี้เนาะทุกคนหลายคนก็ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ดูได้ชื่นชมนะครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะ อ่ะแล้วก็ในส่วนของ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนรอชมกันเลยเมื่อวานนี้บอสโจยมนินทร์ก็ได้มีการปล่อยไฟออกมาแล้วโอ้โหเห็นบอกว่าเหลือแค่ติดปีกบินนะแล้วก็ตอนนี้คือแบบฉากเนี่ยคือยังไม่ได้ปล่อยสักทีนะครับสำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับตอนนี้คือมีการแบบว่าเก็บเป็นความลับอยู่อันนี้อิมมองว่าเป็นผู้บริหารสมองเพชรเนาะที่เขาแบบว่าทำไมถึงต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ จริงๆ FC เนี่ยจะได้อยากชมในวันที่แบบว่ามีกลุ่มปิดวันที่ 24 นี้เพราะฉะนั้นแล้วเขาติดป้ายไว้เลยนะนี่คือกลยุทธ์ของผู้บริหารสมองเพชร ทุกคนต้องได้ดูพร้อมกันน่ะในวันที่ 24 นะครับนั่นก็คือวันเปิดฤดูกาลซึ่งอิมแบบอยากเห็นมากๆเดี๋ยวจะไปเก็บภาพนะครับมาฝากทุกๆคนนะครับเนาะในวันที่ 24 นี้อิมไปแน่นอนครับทุกคนเดี๋ยวจะไปให้กำลังใจบอสโจและก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับถึงหน้างานกันเลยทีเดียวเนาะก็ฝากทุกคนติดตามนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราเห็นแล้วเนาะว่าวันนี้พายุเข้าจริงๆนะครับอยู่ที่บ้านแพงโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามวันนี้นะครับบอสโจยมนินทร์นะครับ ต้องบอกว่า คือ บอสโจยมนินทร์นะครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยเวลาที่อันไหนที่มันแบบรู้ล่วงหน้าเนี่ยเขาก็จะออกมาจัดการทันทีนี่คือคนที่คิดเร็วทำเร็วนะครับเนาะ แล้วก็ บอสโจก็ได้ออกมาพูดแล้วแล้วก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับทางด้านประถมบันเทิงศิลป์ด้วยนั่นเองแล้วก็ตอนนี้พ่อโจก็คือแบบนะ โอ้โห นะครับคือปิดเป็นความลับดีมากเนี่ยแฟนๆก็คือมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยอะนะครับ คือปิดเป็นความลับแบบสุดๆเนาะ อ่ะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็วันนี้เอาคำพูดของพ่อโจนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับด้วยฟังคำพูดของบอสโจยมนินทร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างหัวใจของพ่อหัวใจของพ่อหัวใจของพ่อแล้วก็เคาะหัวลูกสาวป๊อกป๊อกป๊อกนะครับขอให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีแต่เฮงเฮงปังปังนั่นเองนี่คือคำพูดของพ่อโจนะครับที่ได้พูดถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับงานบวงสรวงนะครับ วันเปิดฤดูกาลในวันเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนก็แล้วกันนะครับเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนนะ เมื่อวานนี้ก็แบบโอ้โหเป็นพิธีแบบนะพิธีบวงสรวงแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ ขนทัพมากันหมดเลยศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรอชมพร้อมกันในวันที่ 24 นะทุกคนสำหรับวันเปิดฤดูกาลแล้วก็โชว์ใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนะครับ